สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เขามาลงมากลางหนองหมอนแพงครับจะได้ว่ามาน้ำกันจะได้ว่ากลับบ่พอนะ
เอา
ไอ้น้อยปลาขาวหมดเด้อได้ยินบ่จะได้ว่ามาน้ำกันจะได้ว่า <laughs> กลับน้ำบ่พอนะอยู่กลางหนองสิแม่ <laughs> คือบอกสัตว์พอฮะ
เลี้ยว จะมาอย่างเว้ย
โอ้ก็ว่ามาอยากมีหลงมาอยากน้ำกันเอาคือไปว่าได้
โน่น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 
ฮะ
โน่นเนี่ยน่ะ
กระซักหนาออกนี่ ใส่ใส่มันอยู่ใส่ดูนี่
พูดอยู่ว่างๆคนนี้
ฮะ
จะช่องว่างเลยเนี่ย
โอ้
ไม่รู้มั้ง
สองว่างอยู่ใส่
พัดน้ำเบือกน้ำแดงไปเลยโอ้
ผมมาอยากมีลงกับพ่อแหลมครับ แต่แล้วว่า มันยางไหนบ่ล่ะมึง ขันสิยางเมียก่อน
ได้
จะได้มาฝากพังกันจังซี่เอา
ฮะ
ฮะ คืออีมาฝากพังลูกจังซี่
หาจะไหนเลย
ไม่ลูกเมียนำบ่ เอาน้ำขึ้นตื่นนึงเอาก็ขี้เหี้ยน้ำขึ้นตื่นนึงก็บ่ได้ย่างเอา
กู้ไป
ฮะ เดี๋ยว อย่ามาเก่าใกล้กันเด้อช่องนี้ โอ้ เนี่ยเขาให้ไปก็ไม่ได้อยู่ ฮะ เอา สิได้ไปก่อนได้ป่ะนี่
ฮะ
สิได้ไปก่อน
ไปก่อน
สิไปไปลัดเอาปลาว่าเขาเจ้าขึ้นมาแล้วมันสิบ่ทันเขาเจ้า
ไปก่อนใช่เลย
ไปย่างใหญ่เมียแล้วว่าเมียนำนี่
เออ
ว่าพอแล้วไม่ขี้นำบ่ก็เลยสิเมียก่อนตัว
เออเอาไม้ไว้ใช่
โอ้ยพี่น้อง
ใช่ป่าเขาเจ้า
ผู้ใดเราก็ลังขึ้นเงื่อน ที่แรกว่าเราอยู่พูนเห็นเราอยู่พูนบัดนี้บ่ทัน บัดนี้ก็เลยสิไปก่อนไปหยาบใส่อีหลวงอยู่ไสบอกนะสิไปเบิ่งนำ
อยู่รอนี่แหละอยู่รอนี่
มาไปเบิ่งจะเข้าเลยไป
ฮะ
ไปไปย่างเบิ่งอีหลวงกันไป อันอีหลวงอยู่ใต้สะพานน่ะมันถือเทียบ่
บ่บ่
หึ
บ่เขาจักเสีย
บ่มีหยังมาติดกับเล่นบ่
โอ้ฝนตกก็บ่ฝนตกก็บ่เข้า
เอ้ย แต่ว่า บ่มีหยังตัวตกหลุมเจ้าเล่นบ่ มา <laughs> คือบ่ย่างโอ้ขนาดตื่นแล้วนี่ ฟ้าขี้เหี้ยมาแต่ว่าไก่แต่ว่ามี ใส่มีจักอีหรืออีหลง ฮะ มึงพยายามพยายามพยายามมันสิมีอิหยังวะพี่น้อง วันนี้เข้ามาครับ ฮะ เอาก็ย่างไปไกลนี่แม่นวะนี่ หลังนี้แม่นวะ หลังนี้แม่นวะ โอ้ยน้ำแห้งปานนี้ยังขี้เลี่ยอยู่ หึ
อ่าไม่ได้
โอ้คืออยู่ไกลแท้ อันนี้ยังโอ้ที่มากวนไว้มื้อนั้นบ่ มิดสีเลย อืมบ่มีบ่มีปิดไว้ปิดไว้ อีกสองมื้อสามมื้อยังไม่ยามมัน
มันก็อยู่
อืม
มันจะง่ายจังดิ
เอาสิ ขอตัวเมียก่อนเลย สิไปเอาปลา
เออไป
เพราะสั่งปลามันไว้
ไปสั่น
หากินมันมันเลย อย่าไปกินหมักกระเบาเพิ่นเด้อ <laughs> ไปแล้วยันถึงกินตม ฮะ
ขึ้นไปดิ
ไปส่งเนี่ยไปส่งเนี่ยมึงจากทาง
บ่บ่
เดี๋ยว ไปส่งมาได้บ่เดี๋ยวนี้
มานั่งไง
ฮะ <laughs> อ๋อพี่น้อง มาก็ พอดีเรามายาม มายามรอบยามนั่นเล่า วันนี้ผมก็เลย ว่ามาน้ำเนี้ยเราเลยจอดจอดกึกรถจอดเรียกกึกผมก็คือเรียกมาน้ำเล่าขี่มาแต่ว่าไกล วันนี้พอดี ปลาที่มัน มันเป็นน้ำบกครับเพราะว่าเพิ่น <laughs> โอ้เจ้างัวไม่แหลม เพิ่นนั่น เพิ่นสูบน้ำเพิ่นสิลอกครับสิลอกข้างบึง บอกมาแดกหัวเจ้าของแต่สิลงมาเห็นหนัง หาแดกด่าคน <laughs> อันนี้มันจะเป็นคู่กลางครับเขาเอิ้นคู่กลางห้องยางอะไรอยู่นี่ ตามกิ่งทางบนก็เลิกนี่ ทางนี้ก็เป็น หนองปลาเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นสาโอวัลตินแต่สมัยตะกี้มันเป็น น้ำเพื่อนทางน้ำโอวัลตินนี่แหละพี่น้อง เอ้ยขึ้นทางวัดเราสิย่างไปโอ้ย ถือพัดภาคแล้วพอแหลมพัดภาคพยายามนะ เอาให้ยังครับดิ ปลูกไรบ่นะแดง ครับ เอาไทยพิธีพื้นบ้านอันนี้คือการปลูกไหลนะพี่น้อง การปลูกไหลคือปลูกไหลเพิ่นสิปลูกแบบนี้น้ำบกสิปลูกไหลเพิ่นสิปลูกไปเบิดละจังอีกหน่อยรอนี่
เจ็บมึงเลยบอกเขาเจ้าเนี่ย
เต็มบึงเลย น้าแดงจองยักษ์ล็อกแล้ว
ตอนนี้ละ
อืม เป็นไรบ่ได้เมียเห็นปะ เอาพี่น้องขึ้นถึงฟังแล้วมันสิบ่ทันป่าเพิ่น <laughs> เอาขอบุญขอบคุณพี่น้อง ที่เขามาเบิ่ง เขามากดติดตามอันนี้มากครับ <laughs> บ่อยากเว้าแห้งดอก เขาสีดาโอ้ยเขาสีดานะ นี่นี่ครับวัดโนนออมแก้วครับเพิ่นกำลังสร้าง กำลังสร้างวิหารพวก วัดนี่ครับนี่ วัดบันแพงไงครับ เพิ่นกำลังสร้างโบสถ์ พาดไปหน่อยลูกๆเด้อ จักไปน้ำเพิ่นเฮ็ดหยังถ้าเอาปลามันก็ดี นี่สิพาไปเบิ่งธาตุพี่น้อง อันนี้ธาตุแม่แม่แม่ตู้แม่ส้นพ่อส้น ของ พ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ คือ คือแม่ของ แม่สุภาพ กับแม่ของแม่สุภาพอีกครับ กับพ่อของแม่สุภาพ อยู่ธาตุนี่นะครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งหน้าเพิ่น พอดีเฮาได้โอกาสมาเลย นี่มาพอดี กับป่ากับป่า อันนี้เมียเคียมผู้อันนี่ เป็น ยายทวดครับ อันนี้ พ่อหนู หิงกับ แม่เลี่ยม เป็นพ่อกับแม่แม่สุภาพอันนี้ พี่สาว แม่สุภาพ สวัสดีครับไปก่อนนะครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ้งในคลิปนี้ครับ คลิปลงหนอง อ๋ออ๋ออ๋อ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราสิเบิ้ง นี่ครับเป็นกำลังสร้างวิหารไอ้ทางเขาประตูเขาครับ ประตูเขาด้วยพี่น้อง เพิ่นเพิ่นสร้างวิหารประตูเขาเฮ็ดไว้สวยอยู่ เขาสิย่างไปบ้าน เอาขอบคุณครับพี่น้องอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ครับขอบคุณครับ กดติดตาม หนุ่มเอ็ดเพชรเป็นแพง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ